มิจฉาชีพมันมีออนไลน์นะ
ค่ะ
มันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหม
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหมาหลากหลายรูปแบบ
จริง
คือต่อให้เราแบบระวังแค่ไหนบางครั้งก็อาจจะพลาดได้แต่เราเราต้องระวังให้มันดีที่สุดนะฮะอ้าวล่าสุดนะครับมีข้อมูลจากสำนักงานกสทช.ครับมาฝากกันจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกนี้ครับเชิญครับ
ค่ะ
คุณเคยโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกไหม
เคยค่ะ
เคย
เคยค่ะ
เคยครับ
เคยค่ะ โทรมาถามค่ะว่าเลขบัตรประชาชนนี้เป็นของเราไหม
เป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารโทรมาครับ บอกว่าบัญชีมีปัญหาขอให้ส่งพวกรหัสผ่านแล้วก็เลขบัญชีให้ครับ แต่ว่าก็ไหวตัวทันไม่ได้ส่งให้ครับ
โทรมาแล้วก็บอกว่าเหมือนเรามีพัสดุตกค้างให้เราโอนเงินไป โอนไปประมาณเกือบ หนึ่งพัน บาทอะค่ะ เป็นค่าของ พอเราโอนเสร็จปุ๊บ เหมือนเขาก็บล็อกเบอร์เราไปเลย
จะเป็นระบบของเงินกู้อะค่ะ แล้วก็หลอกให้เรากู้เงิน แล้วโอนเงินไปก่อน แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ไม่ได้เงินกู้ แล้วก็สูญเงินไป ห้าพัน ค่ะ
ก็จะโทรมาบอกว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตโดนหลอกเงินไปเจ็ดแสน
มิจฉาชีพออนไลน์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ป่วนหนักหลอกเหยื่อเสียทรัพย์ภัยใกล้ตัวที่ประชาชนต้องรู้เท่าทัน ปัจจุบันมิจฉาชีพออนไลน์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีกลโกงหลากหลายรูปแบบเพื่อใช้หลอกลวงให้ประชาชนที่รู้ไม่เท่าทันตกเป็นเหยื่อจนสูญเสียทรัพย์เป็นจำนวนมากซ้ำร้ายบางรายแทบสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะความไม่รู้และตระหนกตกใจเมื่อต้องเผชิญกับมิจฉาชีพโดยไม่ทันตั้งตัวโดยรูปแบบกลโกงของมิจฉาชีพจะพยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยอ้างชื่อหน่วยงานของรัฐและเอกชนบุคคลที่มีชื่อเสียงญาติหรือแม้กระทั่งเพื่อนของเหยื่อแล้วจึงทำการหลอกลวงเหยื่อตามวิธีในสถานการณ์ต่างๆเช่นแอบอ้างเป็นหน่วยงานของรัฐแล้วทำการแจ้งความผิดและข่มขู่เหยื่อเพื่อให้เกิดความกลัวและยอมให้ข้อมูลหรือทำตามกระบวนการต่างๆโดยง่ายแอบอ้างเป็นหน่วยงานเอกชนแล้วทำการส่งลิงก์ปลอมทาง เอส เอ็ม เอส เพื่อหลอกให้ติดตั้งแอปดูดเงินหรือเสนอการลงทุนผลตอบแทนสูงที่น่าดึงดูดใจพร้อมสร้างสถานการณ์กดดันให้เหยื่อตัดสินใจโดยเร็วและอาจทำการสร้าง เฟซบุ๊ก ปลอมของหน่วยงานเพื่อหลอกลวงเอาข้อมูลส่วนตัวของเหยื่อเพื่อใช้ในการหลอกลวงคนใกล้ชิดต่อไปดังนั้นเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านั้นทุกครั้งที่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาอย่าลืมตั้งสติวิเคราะห์และไม่ด่วนตัดสินใจโดยพึงระลึกไว้เสมอว่าทุกครั้งที่รับสายจากเบอร์ที่ไม่รู้จักนั้นต้องไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวเด็ดขาดหากไม่มั่นใจว่าเป็นมิจฉาชีพหรือไม่ให้วางสายทันทีไม่กดลิงก์จากแหล่งที่มาที่ไม่น่าเชื่อถือและไม่สามารถตรวจสอบได้อย่างไรก็ตามหากเราตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแล้วให้ตั้งสติแจ้งอายัดบัญชีรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจในท้องที่และแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งดูแลสภาพจิตใจตนเองแบ่งปันประสบการณ์กับผู้อื่นเพื่อเป็นอุทาหรณ์และป้องกันไม่ให้มีคนตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านั้นอีก สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช ห่วงใยและพร้อมให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีกับประชาชน เพราะความรู้คืออาวุธสำคัญที่ดีที่สุดในการต่อสู้กับมิจฉาชีพเหล่านี้ และหากพบเจอกับมิจฉาชีพออนไลน์ หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ติดต่อสายด่วน กสทช หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เพื่อสอบถามข้อมูลและแจ้งเบาะแส โทร หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เพื่อแจ้งความ หรือแจ้งความออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช